เกิดอะไรขึ้น แม่สิตางศุ์บัวทอง เน็ตไอดอลคนดัง เจ้าของวลีเด็ด ส้มหยุด และสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ปรึกษาท่านหลวงพ่อ ว่าถึงเราไม่มีใคร แต่เราก็ยังมีกำลัง เรายังมีโปรเจกต์งานตั้งเยอะ แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการสมบัติอะไรเพิ่มแล้วไง
แม่สิตางศุ์โด่งดังจากผลงานทางการแสดงภาพยนตร์และมิวสิกวิดีโอหลายตัว เป็นข่าวโด่งดังอีกครั้ง ตอนประกาศเลิกสามี ปิดฉากรักเพราะเรื่องเงินและถูกทำร้าย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็เดินหน้าทำงานออกรายการอย่างต่อเนื่อง และมีข่าวดราม่าเรื่องเบี้ยวค่าพักรีสอร์ท ก่อนจะหายหน้าหายตาไปจากวงการ กระทั่งมีคนไปพบว่า ตอนนี้แม่ไม่มีเงินต้องไปอยู่กินที่วัด ทำเอาคนแห่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแม่สิตางศุ์กันแน่ ทำไมชีวิตจากขาขึ้นถึงเปลี่ยนเป็นขาลงได้ขนาดนี้ ล่าสุด หมวยโซฮอตก็ออกมาโพสต์ถึงแม่สิตางศุ์ พบว่าตอนนี้แม่อยู่ที่วัดมุจลิน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี โดยเนื้อความในโพสต์จับใจความได้ว่าที่ออกมาโพสต์ไม่ได้จะซ้ำเติมแม่สิตางศุ์นะ ตั้งแต่รู้จักกันมาแม่ไม่เคยมาบอกเลยว่าเดือดร้อน จนมีคนแท็กให้ไปดูไลฟ์สด และยังมีคนส่งข้อความมาหาหมวยเยอะว่าแม่ไม่เหลือใคร แม่ไปอยู่วัด กินข้าววัด สิ่งแรกที่อยากบอกแม่คือ แม่ต้องยอมรับว่าชื่อเสียงมันมีขึ้นและมีลง เลิกยึดติดกับชื่อเสียง ต้องปลงบ้าง พอได้มีเวลาโทรคุยกับแม่สิตางศุ์ แกก็ร้องไห้ บอกแค่ว่าหมาป่วย ก็เลยช่วยค่ายารักษาหมาไป ปกติแม่ไม่เคยขอเงิน มีแต่เล่าเรื่องงานที่ทำต่างประเทศ แต่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า ทุกเดือนสิ่งที่หมวยให้แกมาตลอด คือส่งเสื้อผ้าหรือของที่ไม่ได้ใส่แล้วไปให้แก เรื่องอื่นๆอาจจะพูดไม่ได้ เพราะบางเรื่องแม่ก็ไม่เคยฟังเลย แม้กระทั่งคนอื่นๆที่มองแม่ทั้งในแง่ไม่ดีกับข่าวต่างๆที่ผ่านมา หนูก็ถือว่าได้ช่วยเหลือแม่ในฐานะเพื่อนมนุษย์ และเป็นกำลังใจให้ แม่สิตางศุ์พูดเองว่าประสบปัญหาจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่ได้หลวงพ่อจรัญ เจ้าอาวาสวัดมุจลินช่วยไว้ ในไลฟ์ส่วนตัวของแม่สิตางศุ์ก็เล่าถึงชีวิตตอนนี้ว่าโดนสาปให้ไม่เหลืออะไรแล้ว ใช้ชีวิตแบบเป็นทุกข์ ซึ่งหลังจากที่มีข่าวออกมา หลายๆคนก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเรื่องค่ารักษา และให้กำลังใจกันอย่างไม่ขาดสาย
ฉันไม่ได้เหมือนพวกคุณ ฉันโดนสาป ทุกอย่างที่ฉันรัก จะต้องเสียหมดเลย แม้แต่ลูกหมาอยู่ๆก็ป่วย ฉันนอนไม่ได้ ก็พี่โอ มาริโอกำลังจะตาย ในคืนวันพระใหญ่เนี่ยนะ เหมือนในหนังเลยเธอ